Daylight come and me want go. Daylight come and me want go.
สวัสดีครับ ผมปลื้มนะครับ วันนี้มาช่วยเตือนสติกันนิดนึง ตอนนั้นที่ผมเรียนรัฐศาสตร์นะครับ ตอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ยอาจารย์จะสอนว่า ระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบการปกครองที่ไม่ดี แต่ว่ามันเลวร้ายน้อยที่สุด คือถ้าเปรียบเทียบกับระบบการปกครองอื่นที่มีอยู่ในโลกนี้เนี่ยนะฮะ มันไม่มีระบบการปกครองไหนที่ประชาชนได้มีโอกาสที่จะกำหนดผู้นำของตนเอง เพราะฉะนั้นการใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เป็นการใช้สิทธิ์ขั้นพื้นฐานที่สุด แน่นอนระบอบประชาธิปไตยนั้นมันมีองค์ประกอบ ถ้าจะครบถ้วนจะสมบูรณ์เนี่ยมากมาย แต่ดัชนีชี้วัดที่สำคัญที่สุดที่สังคมโลกสากลโลกเขายอมรับเนี่ย คือการเลือกตั้ง นะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการเลือกตั้ง สำหรับ ดัชนีชี้วัดเบสิกขั้นพื้นฐานที่สุดเนี่ย มันก็หมายความว่าไม่มีประชาธิปไตย นะฮะแน่นอนการเลือกตั้งไม่ใช่สิ่งเดียวที่ต้องมี มันต้องมีสิ่งอื่นๆที่ตามมาด้วย แต่ว่ามันเริ่มต้น ที่การเลือกตั้ง หลายคนบอกว่าเฮ้ยถ้าเลือกตั้งเนี่ยมันไปช่วยเกื้อกูลให้ระบอบทักษิณนั้นมีความยั่งยืน ทางเดียวที่กำจัดระบอบทักษิณได้เนี่ยนะฮะ คุณก็เอาชนะเขา ในการเลือกตั้ง เลือกตั้งแล้วชนะเพื่อไทย คุณต้องใช้ประชาธิปไตย เป็นเครื่องมือในการลดอิทธิพล ของนักการเมืองที่คุณต้องการให้ออกไปจากการเมืองไทย มันไม่มีแนวทางอื่นฮะ นั้นในรอบนี้เนี่ยน่าเสียดายอย่างมากที่ประชาธิปัตย์นั้นคว่ำบาตรการเลือกตั้ง การที่ประชาธิปัตย์คว่ำบาตรการเลือกตั้งนั้นประชาธิปัตย์ลดทางเลือกสำหรับสังคมลงไปเวลาเข้าไปที่เขตเลือกตั้งกากบาทในคูหา แต่การที่ประชาธิปัตย์ออกไปจาก option สำหรับประชาชนเนี่ย มันไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะปฏิเสธระบบประชาธิปไตย ระบอบนี้เป็นระบอบเดียวที่หลงเหลืออยู่ในโลกที่มีประสิทธิภาพในการกระจายอำนาจสู่ประชาชน เพราะฉะนั้นผมเชิญชวนให้ท่านผู้ชม นะฮะพี่น้องทุกคน นะครับคนไทย คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาปู่ย่าตายายน้องๆชอบผมไม่ชอบผม สีเหลืองสีแดงสีชมพูสีขาวสีฟ้าสีม่วง ไปเลือกตั้งเถอะฮะมันไม่มีระบอบอื่นแล้วฮะ ในสากลโลกเนี่ยในโลกนี้เนี่ย มันมีแค่นี้ฮะ option อื่นๆเป็นเพียงสิ่งที่หลอกลวงเพื่อนำไปสู่ การปกครองแบบเผด็จการ
Daylight come and me want go home. Daylight come and me want go home. Daylight come and me want go home. Daylight come.